เปิดห้องนอนน้องเอลิเซีย มีสิ่งนี้รอบห้อง ดูดีมากสมกับทายาทหมื่นล้าน พี่ๆแฟนคลับทั้งในและนอกวงการบันเทิง ตั้งแต่แบเบาะสำหรับน้องเอลิเซีย ทายาทหมื่นล้านของแพทริเซียและไฮโซโนตเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นอยู่บ่อยครั้ง ผ่านทางโซเชียล วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องห้องนอนของน้องเอลิเซียกันค่ะ บอกเลยค่ะว่าตกแต่งไปด้วยความน่ารักมากๆ สมกับเป็นห้องของทายาทหมื่นล้าน โดยคุณแม่แพทริเซียได้เผยห้องลูกสาวให้ชม ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว น่ารักน่าเอ็นดู จนพี่ๆแฟนคลับและคนรักเด็กต้องเทใจให้แบบหมดหน้าตักกันเลยทีเดียวสำหรับน้องเอลิเซีย ลูกสาววัยแบเบาะของคุณพ่อคุณแม่ ซุปตาแพทริเซียกู๊ดและโน้ตวิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโมเมนต์ล่าสุดในตอนที่หนูน้อยคนเก่ง เปิดโหมดความน่ารัก เอาใจคุณยายปิยนุชด้วยการช่วยคุณแม่แพทริเซียทำคลิปวิดีโอ เพื่อโพสต์ลง Instagram Story เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด ซึ่งเป็นช็อตที่น้องเอลิเซียที่นอนตัวกลมอยู่บนเตียงเด็กนุ่มนิ่มกำลังดิ้นไปดิ้นมา พร้อมเปล่งเสียงอ้อแอ พูดคุยกับกล้องอย่างออกรส ขณะเดียวกันทางด้านแพทริเซียก็ได้เขียนแคปชั่นแนบมากับโพสต์ดังกล่าวด้วยว่า ก้อนเอลิเซียฝากบอกสุขสันต์วันเกิดคุณยายค่ะ โอ้โห เจอความน่ารักของน้องเอลิเซียเข้าไปแบบนี้ เชื่อว่าเจ้าของวันเกิดอย่างคุณยายต้องใจฟูเกิน 100% อย่างแน่นอน